สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไดโนเสาร์บนชั้นทั้งหมดของผมนะ เนี่ยไดโนเสาร์ทั้งหมดบนชั้นนะ อันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์อันนี้มันเป็นช้างนะ มันไม่มีที่วางเลยเอาวางตรงนี้ก่อนช้าง วันเนี้ยวันจะมารีวิวไดโนเสาร์ทั้งหมดที่ผมมีนะ นี่เลย อันนี้ raptor ตัวสีเขียว อันนี้ตัวสีน้ำตาลหรือส้มนี่แหละ แล้วก็ raptor blue นะไอเนี้ย blue อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ที่มันพ่นพิษได้ที่ แพงคออะเหมือนคล้ายๆแม่เบี้ย <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ raptor นะ ใช่เอโคหรือเปล่า ไม่รู้นะไอ้นี่ก็ raptor blue นะเนี่ยอันนี้ blue ตัวสีเขียว อันนี้ raptor ตัวสีขาวนะครับอันเนี้ยตัวสีขาว แล้วก็อันนี้ raptor ตัวสีน้ำตาลนะเนี่ยใช่ blue หรือเปล่าเนี่ยใช่ blue หรือเปล่า อันนี้ ไม่ใช่ raptor นะไอตัวเนี้ยที่เอาไว้หัวมงนะมงเจ็บเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้นี่สไปโนโซลัสใช่หรือเปล่าไม่รู้นะไอสองตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ไอตัวเป็นนกนะเนี่ยตัวเป็นนก นะครับ แล้วก็ไอตัวใหญ่ยังมีตัวหนึ่งนะเนี่ยตัวใหญ่ยังมีตัวหนึ่งนะครับ ผมมี ไดโนเสาร์แค่นี้นะครับ มีน้อย ไม่มีใครเอาเลโก้ไดโนเสาร์มาขายเลย ก็เลยมีน้อยนะ เลยตามหาซื้อยากหน่อย ไดโนเสาร์นะครับ ตามหาซื้อยากหน่อย ทำไมถึง ขายชั้นเดียวนะไดโนเสาร์มันมีชั้นเดียวไอ้นี่อเวนเจอร์ ไอ้นี่พวกของเล่นรวมอะนะครับ เลยถ่ายแค่ชั้นเดียวนะ โอ้ย โอ้ยไอ้แมวแมวพวกมันรำคาญมันไปมันก่อกวน เนี่ยไอ้นี่อเวนเจอร์เดี๋ยวไว้รีวิวทีหลังนะเนี่ยอเวนเจอร์นะ ทำไมถึงไอ้นี่อะไรวะสไปเดอร์เกนมันอยู่นี่มันเป็นค่าย มาเวลเหมือนกันนะมันเป็นค่ายมาเวลสไปเดอร์เกนมันเป็นค่ายมาเวลเหมือนกันมันคนละจักรวาลนะ แต่ มันเป็นค่ายเดียวกันมันคนละจักรวาลนะครับ เลยเอามารวมกันเลย มาเวลทั้งหมดเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอามาเวลธานอสหรือ กัปตันมาเวลอย่าเอามาไว้ชั้นนี้นะชั้นนี้ เอาไว้อีกเอาไว้ตรงที่พื้นที่เรือๆหน่อยนะ อย่าเอา มาเวลมาไว้ตรงนี้นะครับที่มันไม่พอไว้อะนะครับ ก็ ผมจะหา ไดโนเสาร์มารีวิวอีกนะถ้าท่านผู้ชมชอบอะ ถ้าท่านผู้ชมชอบไดโนเสาร์จะผมหามารีวิวเองนะครับก็ ถ้าชอบจริงๆนะเดี๋ยว ผมอะชอบสะสมพวกของเล่นนะครับ เดี๋ยวผมหาของเล่นมารีวิวให้นะ ถ้ารีวิวตัวเดียวแนวเดียวนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ เลยหาของเล่นมาอย่างอื่นมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาละ3 นาทีละที่ผมรีวิวสั้นๆนะมันไดโนเสาร์มันมีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย